เกมนี้นะครับ เกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ผมอะไปเจอข่าวเกมเนี้ยเมื่อมาตอนกลางวัน คือข่าวที่ว่า ผู้พัฒนาเกมเนี้ยผู้สร้างเนี่ย เขาจะเลิกทำเกมแล้วนะครับ เพราะว่า คนซื้อเล่นเกมเนี่ยไอ้ Summer of 58 เนี่ย คือคนเล่น ไม่ถึง 2 ชั่วโมง แบบเล่นจบไม่ถึง 2 ชั่วโมง แล้วก็ขอ refund เงินคืนกันเยอะ จนไม่มีเงินทุนไปทำเกมต่อนะครับ ผมก็เลย เฮ้ย ไอ้เชี่ยอยากช่วยเหลือเขาหน่อยวะถึงเราก็จะไม่ได้ดังอะไรมากอะแต่ก็แบบอยากจะช่วยเหลือเขานะครับ ก็เลยซื้อเลยจัดเลยนะครับ ซื้อมาเมื่อตอนวันก็เนี่ย เราจะมาเล่นด้วยกันนะครับ ป่ะ let's go
MadDog ATK。
ก็เหมือนบางทีเอาเขาพูดถึงกับว่า sometimes people make up things that aren't there ก็คือบางอย่างอ่ะ บางครั้งอ่ะ คนก็แบบว่าคิด ไอ้สิ่งที่มันไม่มีตัวตนนะครับ It seems to be ก็เหมือนกับว่าไอ้สิ่งนั้นที่เขาคิดเนี่ย สิ่งเพ้อเจ้อเนี่ย มันก็ทำให้แบบว่าส่งผลต่อความคิดของคนได้ทำให้คนเป็นบ้าได้เลยได้ตาม ก็ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องปรากฏการณ์เรื่องพวกผีพวกเนี้ยนะ เอาอ่านไม่ทันไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยมีซีนด้วยว่ะเชด โอ้เสียง เสียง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  เสียงเสียงเสียงแบบว่าวู้ bastard สารยำมือ ทุกคนครับ ในเมื่อเราเล่นเกมผีใช่ไหมใครที่ดูอยู่นะครับ จอเต็มนะ จอเต็มนะคุณ ถ้าคุณจอไม่เต็ม คุณไม่รักกัน <laughs> เชี่ยเสียงมึงหลอนมากเลยอ่ะ ฉันมองหาทุกมุมเลยอ่ะ But I don't find any evidence for funny paranormal activity in the house. ก็คือมาตามหาพวกปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินั่นแหละ ก็คือเดินตามหาทั่วบ้านก็ไม่เจอหลักฐานอะไรเลยนะครับ ก็เหมือนวิญญาณอยู่ในบ้านหลังนี้อ่ะ ศพไม่เจอไม่เจอศพนะครับ ก็มาที่นี่เพื่อตามแบบ เขาเรียกว่าเหมือนมา ล่าตาผีอะไรเงี้ย มาดูว่าเฮ้ย มันจะจริงหรือเปล่าตาม คำล่ำลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มา ทำไมเสียงเปิดประตู แต่ทำไมยังเป็นหน้านี้อยู่วะ <laughs> เพื่อน มึงเคาะอะไรอ่ะ ตอกตะปูเหรอ <laughs> มึงตอกตะปูเหรอ ถามว่าผมเป็นคนกลัวผีไหมก็ค่อนข้างจะกลัวผีนะ ก็ไม่รู้ว่าจะอุ้ย เอมิก้าเกมพรีเซนต์ ขยับไม่ได้เออ Need to a police camp ต้องเดินสำรวจแคมป์แห่งนี้อย่างนั้นเหรอ ได้เลยเพื่อน นี่อะไรเนี่ย ก็ ไม่มีไฟแล้ว ไฟดับนะครับ ฉันอ่านไม่ออกเนี่ยว่าเขียนว่าอะไรเนี่ย ต้องไปหาดิกชันนารีรัสเซียซะแล้ว <laughs> เอ้า ไม่ใช่ อ๋อ กดคลิกขวา นี่จ้าจะเป็นแบบโรงเรียนอนุบาลปะดูสิ โหเสียงเดินไม้ แอดแอดเลยนะแม่จ๋า <coughs> เอา เอาข้ามไม่ได้อ๋อ บันเทิงเล่นเกมผีไงเกมตลกไอ้ฮา ออกไปได้เพื่อนโอ้โหข้างนอกแล้วมาเป็น PNG เลยเวน เอ้ยนั่งย่อได้ อะไรอ่ะ ก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมสินะเข้าใจละใครอ่านออกเชิญครับตัวโซ <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันผมไม่เคยเรียนรัสเซีย ทำไมอ่ะอันนี้อะไรอ่ะไอเชี่ยเมดคิดเหรอ I'm charging my heal โอเคโอเค เหมือนห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรเนาะ พังไม่ได้แล้วนึกว่าจะแบบ งัดประตู simulator เอ้ยโอ้โหเชี่ย
Hi.
คือ ผมไม่รู้นะว่า เขาเล่นนี่เป็นของเล่นเด็กแล้วเด็กมันชอบไหมอะ แต่กูเห็นหน้าแล้วกูคงกลัวมากกว่า รู้สึกจะไปชอบตุ๊กตาอย่างเงี้ย <laughs> ดูหน้ามาดิคุณไอ้เชี่ย โคตรหลอนอะ หน้ามึงหลอนจัดเลย เฮ้ยเชี่ย มีใครมาให้อาหารแมวที่นี่อีกกันเหรอไอ้เชี่ยเอ้ยแค่นี้กูเกา อุ้ยแก๊สว่ะ ทำไมมีเสียงรถไฟด้วยวะ ไหนรถไฟมึงเนี่ยกูเห็นแต่ป่าที่เป็น PNG อ่านไม่ออกเช่นเคย เอ้ยอะไรอะ เสียงอะไรอะ โอเคเพื่อนอ่ะไม่ออกเหมือนเดิม แต่ไปเลย เฮ้ย เพื่อนผม เพื่อนผมมีคนจะเข้ามาเมื่อกี้คุณได้ยินเสียงกันปะ มันดังแกะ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  เมื่อแต่พระเอกมันเข้ามาทางไหนวะเนี่ยมึงเข้ามายังไงเนี่ยประตูมึงล็อกอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาจากไหนอ่ะ มันมีด้วยเหรอวะตอนแรกอ่ะไม่มีดิ
Yes.
อ่า ก็รู้อยู่นะ ไอ้ เหี้ย ยังไงอ่ะมี flashlight อะไรไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันมีคนวิ่งอ่ะ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมคิดไปเองบ้างเมื่อกี้เหมือนตามันกระพริบอ่ะ ใครเล่นบอลเพื่อน อย่าเล่นบอลกันหรอ อุ้ยเชี่ยโอ้ดิจิต อ้าแมว อะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้ตุ๊กตาที่มันมีแบบพอดึงออกมาจะมีตัวเล็กๆลงเรื่อยๆถูกปะ ต้องหาเทียนครับจะมืดแล้ว ทำไมมีเสียงเหมือนประกาศ อันนี้เลยวะ อะไรอุ้ยเหี้ย ไอชิตุ๊กตานั่นอีกแล้วตุ๊กตากระต่ายด้านบน เนี่ย เทียน เทียนจะมีประโยชน์ตอนคืนโอเคเอามา อะไรวะเนี่ย คนเคยอยู่ที่นี่เหรอ มึงเป็นใครอ่ะ เอ้ยแล้ว เพื่อนมืดจังเลย มึงไม่พกไฟฉายมาด้วยวะเนี่ยมึงมาล่าท้าผีนะไอ้เหี้ย มึงมาล่าท้าผีมึงไม่ได้มาตั้งแคมป์ ถึงมึงจะตั้งแคมป์มึงก็ต้องหาไฟฉาย หาไฟแช็กสินะ นี่อะไรอะ Dictionary อ๋อ อ๋อ โอ้ย โอ้ดาว เอ คือ สอนระบบทำ อันนี้ปะเนี่ยคือปุ่มซูมกับซูมออกมันอันเดียวกันเลยเวน อ่านออกแล้วใช่ไหม โอ้ นี่มันเป็นแคมป์เปิด1955โดยผู้นำนาเรียอนาโทเลนอะไรวะเนี่ยเขาไปไหนเราก็ไม่รู้สินะ ประเด็นคือมึงอ่านมึงเปิดดิเร็วจังเลยอ่ะมึงเปิดแบบ ดิก auto เหรอแต่ดิกสภาพมันก็ไม่น่าจะ auto นะนี่อะไรเนี่ย ที่นอน มึงจะนอนนี่จริงดิเพื่อน <laughs> มึงเอาจริงเหรอ ไอ้ผมก็อ่านอะไรก็ได้แล้วนี่ ผมก็ไปอ่านก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยหาย โหเชียยากใช่ไหมก็มีตำนานว่ามีสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าใกล้ๆแคมป์นี้ก็มีเด็กที่หญิงที่กลัวน้ำสินะโรคพิษสุนัขบ้าอย่างนั้นเหรอ เธอจะไม่อาบน้ำล้างตัวหรือไปว่ายน้ำเลยล่ะวันหนึ่ง มีผู้หญิงที่โตกว่าตัดสินใจที่จะขำเธอ มัดแขนเธอ แล้วก็ราดน้ำใส่เทน้ำใส่อะพัวว่าเทแบบ นะครับ แล้วเธอกลัวมากแล้วก็วิ่งหนีไป แล้วก็ตามหาเธอไม่ได้ในเวลาหลายวันต่อมา แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเธอน่าจะตายไปแล้วแหละอย่างอ่ะฮะ แล้วคืนหนึ่งเธอก็กลับมาด้วยน้ำเสื้อผ้าเปียกเสื้อนอนนะปาจามะคือเสื้อนอนนะครับ ที่แบบเปียกโชกแล้วก็ฆ่าทุกคนที่กลั่นแกล้งเธอชีดแล้วจากนั้นวิญญาณของเธอก็กดกายทุกครั้งในห้องน้ำตอนอาจารย์เต็มดวงหน้านี่ห้องน้ำแล้วป่ะนี่ นี่ห้องน้ำใช่ป่ะนี่ นี่พระจันทร์ก็ไม่น่าจะเต็มดวงตอนนี้ อ้าว เอ้ย อะไรอะ อ๋อตกใจนึกว่าดับ มันมืด นี่ไงเนี่ย เอาวัสแกฉันกลัวเหลือเกินฉันไม่รู้ว่ามันจะจบอย่างนั้น ฉันเชื่อใจเธอ เพื่อนฉันแอนนาฉันขอโทษที่ฉันจะไม่สามารถหยุดเรื่องนี้ได้ อะไรอ่ะ เอ้ยพระเอกมึงเอาจริงดิมึงจะอยู่จริงเหรอ กูถามหน่อยมึงจะอยู่นี้จริงเหรอ มึงเอาจริงดิมึงจะบ้าเหรอเพื่อน อุ้ยอะไร You need to pick up a small mirror คุณจะต้องหยิบกระจกอันเล็กมา and stand in front of the large one แล้วก็ยืน อยู่หน้าอันที่ใหญ่กว่า To make a corridor corridor มุมปะวะ เดี๋ยวนะ corridor เออ ช่างมันสักอย่าง Say three time barefoot lady พูดสามครั้งว่า barefoot lady show me my face and I will give my shoe in return โชว์แสดงโชคชะตาให้ฉันเห็นของฉัน และฉันจะให้รองเท้าเป็นการตอบแทน barefoot แปลว่าเท้าเปล่า เท้าเปลือยนะครับ แบบไม่ใส่รองเท้าอ่ะ ก็ที่นี่เขา เด็กก็บอกว่า ผู้หญิงที่อยู่ที่นี่นะ เชื่อในเรื่องของพวก สิ่งเรื่องลับธรรมชาติอะนะ ไม่เจอจริงๆ <laughs> ไม่เจอแบบจริงจัง เฮ้ย เดี๋ยวนะ หูตาหรืออะไรวะเนี่ย อุ้ย ไฟแช็กมันใกล้จะหมดแล้วน่ะ จำใช้มันได้ไปต่อหรอกนะ โอเคเพื่อน จุดเลย ฉันจุดเทียนได้แล้วตอนนี้ แล้วไงครับ แล้วจุดเพื่อ อ๋อ จะนอนจริงๆเหรอ มึงเอาจริงดิ โอ้แล้วนอนจริงด้วย <laughs> โอเคแล้วมึงนอนจริงด้วยเพื่อน คืนที่หนึ่งผ่านไป